ผู้ว่าสระบุรีนำทัพภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ บูรณาการความร่วมมือจัดการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจังหวัดสระบุรี ประกาศความพร้อมเดินหน้าใช้งานปูนลดโลกร้อน ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิก ในทุกงานก่อสร้างของจังหวัด
เราเองเนี่ยเราตระหนักอย่างดีนะครับว่าการทำเรื่องเหล่านี้เนี่ยคงไม่ใช่ทำเฉพาะตัวผู้ผลิตของอุตสาหกรรมซีเมนต์อย่างเดียว แต่ว่าต้องไป รวมกันทำงานในตามกลไกของภาครัฐนะค่อนข้างโชคดีนะฮะที่สระบุรีเองที่เป็นฐานของการผลิตทางด้านอุตสาหกรรมซีเมนต์เองเนี่ยก็มีพี่ๆหน่วยงานทุกอันเนี่ยเข้าใจบริบทในการที่จะเดินตามแผนพัฒนาของประเทศในการพัฒนาและก็ลดนะฮะการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเป็นรูปธรรม
เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ มันก็แค่ ทำเพื่อลูกหลานทำเพื่อสังคมในในอนาคตนะครับ
อืมใช่
ถ้าทำให้สิ่งแวดล้อมในจังหวัดสระบุรีเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุข แล้วก็ทำเพื่ออนาคตกิจการต่างๆ ที่เราเราดำเนินการกันอยู่ที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยนะครับ เรามีการบูรณาการร่วมกันก็เป็นโชคดีที่จังหวัดสระบุรีได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนะครับ ภาครัฐแล้วก็ ประชาชน
การลดการเผาหินปูนในกระบวนการผลิต และนำเทคโนโลยีการบดเข้าใช้ ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศ จึงนับเป็นปูนซีเมนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ